เปิดตำนานลี้ลับอภินิหารขรัวโต เมื่อครั้งสามเณรโตอายุได้สิบห้าปี บวชเป็นเณรได้สามพรรษา ได้เล่าเรียนคัมภีร์มูลกัจจายนปกรณ์จบแล้ว อยากจะเรียนคัมภีร์พระปริยัติเป็นกำลัง พระครูเป็นผู้อุปัชฌาย์ จึงแนะนำให้ไปเรียนกับท่านพระครูจังหวัด วัดเมืองชัยนาทบุรี สามเณรโตก็มาบอกกับตาผลและแม่งุด ให้พาไปหาพระครูที่เมืองชัยนาทบุรี ครั้นได้เวลารุ่งเช้า สามเณรโตเข้าไปฉันที่บ้าน ครั้นฉันเช้าแล้ว ก็ออกเรือแจวออกไปทางแม่น้ำชัยนาทบุรี ครั้นคนแจวเรือ แจวเรือเป็ดมาสุดระยะทางสองคืน ก็ถึงท่าเรือวัดชัยนาทบุรี จึงได้จอดเรือเข้าที่ท่าในเวลากลางดึก คนแจวเรือเรียบร้อยแล้วจึงอาบน้ำ แล้วพักนอนในเรือทั้งสามคน ครั้นเวลารุ่งสว่างแล้ว จระเข้ใหญ่ในน่านน้ำท่านั้น ก็เสือกตัวมาตรงหัวเรือเป็ดของตาผลนั้น คนบนตลิ่งสามคนแม่ลูก และผู้หญิงผู้ใหญ่ ลงอาบน้ำหน้าบันไดบ้านแต่เช้า ครั้นเห็นจระเข้ขึ้นจะคาบคน นอนหลับที่หัวเรือใหญ่ จึงพากันตกใจ แล้วร้องบอกกล่าวกันโวยวายขึ้น คนที่สอง นอนถัดเข้ามา ได้ยินเสียงคนบนบ้านเรือนนั้นร้องเอะอะโวยวาย จึงตกใจตื่นขึ้น เห็นจระเข้ขึ้นตรงหัวเรือ จึงลุกขึ้นยงโย่ จับบั้นเอวคนนอนหลับหัวเรือ เพื่อจะให้พ้นปากจระเข้ ส่วนคนแจวเรือคนที่สาม ก็ตื่นขึ้นนั่งไขว่ห้าง หัวเราะคนบนบ้านที่กำลังหนีจระเข้ ขึ้นบันไดผ้าร่อน หลุดหมด ลูกเด็กหญิงเหนี่ยวขาแม่ นางแม่เหนี่ยวขายาย ยายผ้าลุ่ยหมดกล้าวขาต่อไปไม่ได้ ตาผลอยู่ในเรือก็โผล่ออกมายืนดู อยู่หน้าอุดเรือเฉย จะว่าอย่างไรก็ไม่ว่า ฝ่ายสามเณรโตก็ลุกขึ้นนั่งภาวนาอยู่ในประทุนเรือ จระเข้ขึ้นมาแล้ว ก็อ้าปากไม่ออก จมไม่ลง และไม่ว่ายมาฟาดหางทั้งนั้น ดูอาการอ่อนมาก คนบนบ้านก็งง คนในเรือก็งันอยู่ ท่าเดียว ในสมัยรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์ พยานโพธินำมหาโต เข้าเฝ้าณพระที่นั่งอมรินทร์ ท่ามกลางขุนนาง ข้าราชการ จึงมีพระราชดำรัสว่า เป็นสมัยของฉันปกครองแผ่นดิน ท่านต้องช่วยฉันพยุง พระบวรพุทธศาสนาด้วยกัน แล้วมีพระบรมราชโองการ ให้กรมสังฆการีวางฎีกาตั้งพระราชาคณะตามธรรมเนียม พระมหาโต ก็เข้าไปตามฎีกานิมนต์ จึงทรงถวายสัญญาบัตร ตาลปัตร แฉกหักทองขวางด้ามงา เป็นพระราชาคณะ ที่พระธรรมกิตติเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ท่านก็กลับมาวัดมหาธาตุ ลาพระสงฆ์ทั้งปวง ลงเรือกาบสี่ที่ ได้รับพระราชทาน มาแต่พระพุทธเลิศล้า ข้ามไปกับเด็กช้างผู้เป็นหลาน ท่านถือบาตรผ้าไตรในบริขาร ไปบอกพระวัดระฆังว่า เจ้าชีวิตทรงตั้งฉัน เป็นที่พระธรรมกิตติ มาเฝ้าวัดระฆังวัดนี้ เปิดประตูโบสถ์รับฉันเถิดจ้า ฉันจะต้องเข้าจำวัดเฝ้าโบสถ์ จะเฝ้าวัดตามพระราชโองการรับสั่งจ้า ท่านแบกตาลปัตรพัดแฉก สะพายถุงย่ามสัญญาบัตร ไปเก๊ๆกังๆพะรุงพลัง พวกพานึกขบขันจะช่วยท่านถือ เจ้าคุณธรรมกิตติก็ไม่ยอม พระเลยสนุกตามมุงดูกันแน่น แห่กันเป็นพวนเข้าไปแน่นโบสถ์ บางองค์จัดโน่นทำนี่ ต้มน้ำบ้าง ตักน้ำถวายบ้างตะบันหมากบ้าง กิตติศัพท์เกรียวกราวตลอดกรุง คนนั้นก็มาเยี่ยม คนนั้นก็มาดู เลื่อมใสในจัญญาบ้าง เลื่อมใสในยศศักดิ์บ้าง ทำท่าขบขันมากดูสนุกเป็นมหรสพโรงใหญ่ทีเดียว บางคนชอบหวย ก็เอาไปแทงหวย ขลังเข้าทุกๆวัน คนก็ยิ่งเอาไปแทงหวย ถูกกันมากมายหลายยิ่งขึ้น เลยไม่ขาดคนไปมาหาสู่ บางคนว่าท่านบ้า ท่านก็ว่า เมื่อขรัวโตบ้า ผากันนิยมชมว่าขรัวโตเป็นคนดี ยามนี้ขรัวโตเป็นคนดี พูดกัน บ่นอู้อี้ว่าขรัวโตบ้า บางวันเขานิมนต์ไปเทศ เมื่อจบ ท่านก็บอกว่า เหวังพังกุย บางวันก็บอกว่า เหวังกังสือ บางวันก็บอกว่า เหวังบวนกิม บางวันก็บอกว่า เหวังหังหุน เล่ากันต่อมา ท่านเทศไม่เว้นแต่ละวัน ครั้งหนึ่ง ได้ถูกนิมนต์เทศหน้าที่นั่ง พอเข้าไปถึง พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จออก จึงปราศัย หยอกว่า ไงเจ้าคุณ เขาพากันชมว่าเทศดีนักนี่ วันนี้ต้องลองดู พระธรรมกิตติ หรือโต ถวายพระพรว่า ผู้ที่ไม่มีความรู้เหตุผลในธรรม ขันเขาฟังรู้เขาก็ชมว่าดี ถวายพระพรพระองค์ทรงพระสวน แล้วทรงถามว่า ได้ยินข่าวเขาว่า เจ้าคุณบอกหวยเขาถูกจริงกันหรือ ทูลว่า ถวายพระพร อาตมาภาพ จะขอแถลงแจ้งคำให้การแก้พระราชกระทู้โดยสัตย์ว่า ตั้งแต่อาตมาภาพ ได้อุปสมบทมา ไม่เคยออกวาจาว่าหวยจะออก แด่สมเด็จพระบพิตรพระราชสมภารเจ้า อย่างวันนี้ ไม่ได้เคยบอกแก่ใครเลย ในครั้งนั้น พระธรรมกิตติ ตั้งคัมภีร์บอกศักราชต่อจนจบ ถวายพระพรแล้วเดินคาถา จุลนียบท อันมีมาในพรหมสังยุตตนิกาย ปาติกวรรค แปลถวายว่า ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่ง แกนั่งคิดว่า กูจะเข้าไปหา พระสมณโคดม แล้วก็จะถามปัญหา กับสมณโคดมดูสักหน่อย พราหมณ์ผู้นั้นคิดฉะนี้แล้ว แกจึงลงอาบน้ำ ดำเกล้าในห้วยแล้ว แกผัดผ้านุ่งแล้ว แกออกจากบ้านแก แกตั้งหน้าตรงไป พระเชตวนมหาวิหาร ถึงแล้วแก จึงตั้งข้อถามขึ้น แกเรียกกระตุกให้รู้ตัวขึ้นว่า โพโคตม นี่แนะ พระโดมขันท่านว่ามาถึงคำว่า นี่แนะพระโคดม เท่านี้แล้วก็กล่าวว่า คำถามของพระพราหมณ์ และคำเฉลยของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีอยู่ประการใด สมเด็จพระบรมบพิตรเจ้า ได้ทรงตรวจตาตีตองแล้ว ก็ได้ทรงทราบแล้วทุกประการ ดังรับพระประทาน วิสัชนามาก็สมควรแก่เวลาแต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการดังนี้ ขอถวายพระพร พลอยถาสัพพีแล้ว ก็ทรงพระสวนตบ พระหัตถ์ว่าเทศเก่งจริง